อ่า สวัสดีค่ะ อีเวนต์ใหม่มาแล้วนะคะ พูดเหมือนเดิมทุกคลิปเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะพูดขึ้นต้นว่าอะไร ก็วันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ เอ่อ ที่มาชัวร์ๆก็น่าจะเป็นลูกเต๋านะ ไป ไปดูลูกเต๋ากันก่อน เพราะลูกเต๋ามันจะมาต้นเดือนนะคะ ก็ อุ้ยน่ารักอะ ลูกเต๋าลิงธาตุไฟนะคะ เอ่อ ใช้เพชรทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ซื้อ สามารถซื้อโดยทองล้านหนึ่งนะคะ โอ้ ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทรายซื้อลูกเต๋าก่อนเนาะ เดี๋ยวขอลองทดสอบการทอยหน่อยว่ามัน โอ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยอะ โอเค งานซื้อเลยอ่ะ เอ่อ อัปเกรด ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทรายอัพไปบวกไปนะ เจ็ดพันแปดร้อย บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ บวก หนึ่งสี่สองศูนย์ศูนย์ บวก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สองหมื่นเจ็ด สองเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ บวก สองเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ บวกไปอีก โอ้ เท่าไหร่เนี่ย สามเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ บวก ห้าสี่ ห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์ บวก เก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ บวกอีก หนึ่งสองสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เท่ากับ ทั้งหมดนะคะ เอ่อ ที่เราทองทั้งหมดที่ใช้อัพลูกเต๋าก็คือ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะคะ โอ้โห ใช้ได้นะ ใส่ อีเวนท์ที่แล้วไม่ได้อัพ Dark Melody นะคะ เอ้ย Dark Alien เพราะว่าเก็บเงินมาอัพลูกเต๋าค่ะ กลัวไม่มีลูกเต๋าใช้ โอเค ก็โบนัสที่บวกเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้คุมเต๋าบวก สี่สิบสอง นะคะ ก็หูเยอะมาก แล้วก็ส่วนการซื้อต่อ สี่สิบห้า ค่าก่อสร้างถูก สี่สิบ เกมโบนัส โอ้ บวกเยอะ แล้วก็โบนัสทอง ใช้ได้นะคะ แล้วก็คุกกี้บวกสาม โอเค ไปดูอย่างอื่นกันว่า อีเวนต์นี้มีอะไรอีกนะคะ ก็เห็นว่ามี มี เอ่อ เครื่องรางด้วย เดี๋ยวนะ เอ่อ อ่ะ อันนี้จะได้ ได้ ได้อะไรด้วยหรือเปล่า ใช่ว่าได้นะ เพราะเห็นมันขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงไปเยอะๆก่อน เห็นไหมคะว่า ของเริ่ม เหลือแต่ เอ่อ ไอสุ่มจี้เครื่องราง เพราะว่าตัวละครหมดแล้ว อีเวนต์หน้าเป็นแจ็คพอตแน่เลยอ่ะ เพราะว่ามันถลุงแบบถลุงพวกของของดองไป อาทิตย์นี้ก็อะไรอ่ะ อาทิตย์นี้ก็เป็น เอ่อ เป็นอะไรนะ อาทิตย์นี้เป็นเครื่องราง อาทิตย์ที่แล้วเป็นกา อาทิตย์หน้าก็คงจะเป็น เอ่อ อะไรอะ อะไรวะ เอ่อ สุ่มแจ็คพอตอะ อืม ก็อ่ะอ่ะอัพ อัพลูกเต๋านะคะ ได้สูงสุดได้สุ่ม S นะคะ มาลองเปิดกันเลยดีกว่าเผื่อ ได้อะไรดีๆ แชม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  ไม่รู้ได้ยินเสียงเพลงกันหรือเปล่า เห็นมีคนบอกว่าไม่ ไม่ได้ยินเสียง มันไม่ มันไม่มี โอ้โห ตายละ ซีข้างหลังราชวงศ์ เห็นมีคนบอกว่ามันไม่มีเสียงอะไรก็ ใส่ ใส่เปิดแล้ว ใส่เปิดแบบไม่ได้ใช้หูฟังไม่ได้อะ เสียงได้ยินมันจะเบามากเลยอะค่ะ ขอโทษด้วย เดี๋ยวนะมีประกาศมาหรือยังเอ่ย ดึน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  อ่ะ ประกาศยังไม่มานะคะ เดี๋ยวไปดูตรงอีเวนต์ก่อน อีเวนต์ สะสมอะไรอ่ะ <coughs> ทองเหรอ ตั๋วเปลี่ยนทองเหรอ อะไรอ่ะ อีเวนต์เล่น ชนะแบบ triple ได้ ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง เอโห แล้วอีเวนต์นี้ทำไมขี้งกจังอ่ะ ชนะแบบว่าชนะแบบไหนก็ได้แค่สุ่ม A ถึง S นะคะ อันนี้เหมือนจะมี อ่ะ ไปดูซี่เครื่องรางกันก่อนดีกว่า อ่ะ รวบรวมเครื่องราง เอ่อ ต้องดูล่าสุดเนาะ นาฬิกาเรียกตัวด่วนจาก ซี อี โอ เมื่ออัปเกรดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงแลนด์มาร์คของตัวเอง จะดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ตรงเที่ยวรอบโลกมาที่ตัวเองทันที โอ้โห <laughs> โกงไปปะเนี่ย <laughs> อย่างเกรียนอ่ะ คือตกแลนด์มาร์คตัวเอง แต่คนอื่นมันจะอยู่ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะไปอยู่ตรง เอ่อ อะไรนะ คือต่อให้อยู่ตรงบินรอบ เอ่อ ตรงบินน่ะ ก็ต้องมาหา <laughs> โอเค เกรียนมาก เอ่อ อ๋อ ถ้าจะอัพเป็น S บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อถึงแลนด์มาร์คตัวเอง ที่จะดึงเขามา อืม ขอบอกว่า คราวที่แล้วเล่น เอ่อ ไปเล่นแล้วเจอซูสอะโหดร้ายมาก เพราะว่าซูสมัน มันยังไงอะ ซูสมัน ซูสมันดึงแบบ มันดึงเยอะอะ ดึงเยอะแล้วค่าผ่านทางมันก็แพง แล้วมันก็ใส่วิสกี้ แล้วมันก็ตัดนางฟ้า อื้อหือ แบบกะไม่ให้ได้ผุดได้เกิด เอ่อ ใส่เห็นแวบๆว่าถ้าอัพ แสง เอ่อ ถ้าอัพเครื่องราง S นะคะ ถึง เลเวลสูงสุดก็จะได้อะไรนะ ได้ ได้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  ได้ แสงสว่างเหนือธรรมชาตินะคะ อ่ะลองดูหนึ่งสองพับ ชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้นแต่ว่าแต่คิดว่าว่าได้ไปไปดูก่อนดีกว่าได้ได้หรือไม่ได้ เห็นเห็นของแล้วอยากได้กันไหมอะทรายเฉยๆเลยอะ เพราะว่าทรายคิดว่ามัน มันแค่คนที่อยู่ในในเอ่อในช่องช่องเตรียมบินอะ คือมันไม่ได้เอาเอาคนทั่วไปอะคือถ้าเกิดว่าแบบมีโอกาสที่อยู่ในแถวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอน่าสนใจนะแต่ว่านี่มัน เฉพาะคนที่อยู่ช่องบินอะไรรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะคะ เอ่ออัพสูงสุดได้ไหมอ่าได้อุ้ยดีมากๆเลยได้แสงสว่างเหนือธรรมชาติแล้วก็ แสงแสงแดงที่เป็น S บวกด้วยนะคะโอ้โหเจ๋งมาก ใช่ ขโมยมาเบิ้ลนะคะน้ำหอม ก็เอายังไงดีอ่ะ สุ่มไม่สุ่มอ่ะสุ่มขำๆก็ได้เนาะ อืมน่ะนี่อันนี้ต้องสุ่มอยู่แล้วเพราะว่ามันเหลือแค่หกวันเอง อันนี้ไส้สงสัยว่าไอ้ ไอ้ที่เป็นทองทองเนี่ยเอามาจากไหนอ่ะ อ๋อที่มันมันมันเป็น A นี่หว่าสงสัยเราสุ่มเอาอะสุ่มเอาจาก ไอ้เครื่องรางอะงั้นมาเปิดเล่นๆกันดีกว่าเฮ้ยอันนี้มัน A บวกไม่เอาไม่เอา เอา A เนาะ เหลือแต่ A บวกแล้วอะ อะไรกันเนี่ย อืม ก็คงไม่ได้ง่ายๆหรอกเนาะเพราะว่าเหลือตั้งเท่า ไอ้ หนึ่งล้านอะ เงินหมดขาย อัญมณีกินด้วยค่ะ อ่าใครเผื่อใครไม่รู้คนที่มีอัญมณีนะคะก็สามารถ เอ่อสามารถเอาไปขายได้นะอะอัญมณีที่เป็นเลเวลสูงอะขายได้สองหมื่นห้านะ คือถ้าขายก็ใช้ขายพวกไอเนี่ยพวกที่มันแบบ การ์ดทองเงี้ยเพิ่ม ranking point หรือเพิ่มทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือมันไม่ค่อยสำคัญก็ขายขายมันทิ้งไป หายากเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยไอตั๋วเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยวนะคะขอไปดูตรงที่สุ่มที่เครื่องรางก่อนว่ามัน สุ่มได้ lucky สองเท่าวันนี้คะแนน lucky มีตั๋วสุ่มซุปเปอร์ลุนโชนะคะก็ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างมาสุ่มเนี่ยเพราะว่าไส้มีอยู่ห้าแต้มก็ขำๆ ได้อะไรกันเนาะได้อะไรเนาะ ตึ้ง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  <laughs> แล้วเป็นสีคริสตัลเอามาทำไม อ่า อันนี้ตั๋วสุ่มลุ้นโชค <coughs> พรีเมียมนะคะ ได้คะแนน lucky สองเท่า เพิ่มโอกาสมากกว่าเดิมในการรับซี่เครื่องรางคาที่สูงขึ้น คือหมายถึงว่าได้คาร์ดบีเยอะขึ้นเหรอ ขอสุ่มสักสองรอบแล้วกันเนาะ อือหือ กริบ ใครปิดไฟ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ ไหนบอกเพิ่มโอกาส โอ้โห พับ อืม ไม่ไหวอ่ะ อ่ะ อ่ะ อีกทีแล้วกัน ให้อีกทีนึง โอ้โห กริบเลยค่ะ งั้นก็พอก่อน อ่า ลูกหวาน เดี๋ยวนะไส้เห็นว่ามีเรื่องการ์ดคริสตัลอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเครื่องรางคริสตัล โอเค เครื่องรางคริสตัลไม่มีอะไรเนาะ เพราะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าขายการ์ดคริสตัล อาจจะเป็นเพราะตอนช่วงที่อีเวนต์มันยังมาไม่ครบทุกคนอ่ะ เออ แล้วไม่มีอะไรอีกไหมเนาะ ก็ อีเวนต์นี้ดูไม่ค่อยมีอะไร มีแบบห้า ห้าร้อยเคด้วย จริงๆ ห้า ห้าร้อยเคนี่ไปหาเอาง่ายกว่ามั้ง ไปเล่นเอาอ่ะ อืม เออ งั้นอีเวนต์นี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนอะ ก็ ใครที่ ใครที่ อยากได้ เอ่อ ซี่ข้างล่างใหม่ก็ขอให้ได้นะคะ แล้วก็ลูกเต๋าใหม่น่ารักมาก ก็ ไปรีบซื้อรีบเล่นกันดีกว่า อืม อยู่ไปได้อีกเดือนหนึ่งนะคะ เอิ่ม มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะ คือไซไม่ค่อยอยากได้เลย ไม่อยากเปิดสุ่มอ่ะ คือรู้สึกว่ามัน มันจะเอามาทำไมอ่ะ อืม ตอนแรกคิดว่าเป็น เอ่อ บินด่วนซะอีกนะคะ เพราะว่าเห็นแบบ ซี อี โอ เรียก แบบว่า ซี อี โอ เรียกเราก็ต้องรีบไปจริงปะ อืม ขำๆเอาไปอีกที อืม อาจจะได้ยากก็ได้นะคะ ก็ โอ้โห ทอง สองพัน เอ่อ ถ้างั้นอีเวนต์นี้ก็มันดูเงียบๆ ไม่ค่อยมีอะไรนะ เหมือนเป็นแบบคั่นเวลาเอา เอาเครื่องรางมาห้อยอันนึง แล้วก็เอาลูกเต๋ามาด้วย ใครที่ อยากได้ก็ขอให้สุ่มได้ละกันค่ะ งั้นวันนี้แค่นี้ก่อน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะอัป อัปเดตเพิ่มนะคะ เอ่อ ฝากเพจด้วยนะคะ ควายเล่นเกม ใครยังไม่ได้ไปกดไลค์ใน Facebook ก็ฝากด้วยละกันค่ะ สวัสดีค่ะ